คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
วิศวกรคนเนี้ยขอผมเป็นเมียได้หรือเปล่า You are my engineer บทนำ วันแห่งความหวัง ปลาย เราว่าเราสองคนพอกันแค่นี้เถอะ ปลายก็รู้ว่าที่เป็นอยู่มันไม่ใช่ไงปลาย มีน ทำไมพูดแบบนั้นวะ ขณะที่ตั้งใจเดินเข้ามาในห้องน้ำ ชื่อของคนคนหนึ่งก็เรียกร้องความสนใจจนผมต้องหันไปมองทันที คนสองคนที่ยืนคุยกันอยู่ ไม่ได้หันมาสนใจผมที่เพิ่งเดินมาเลยสักนิด อาจจะเป็นเพราะแสงไฟสลัวภายในร้าน เลยทำให้ผมมองไม่เห็นหน้าสองคนชัดเท่าไหร่ และแทนที่ผมจะเดินต่อเข้าไปในห้องน้ำอย่างที่ตั้งใจ ผมก็ดันหยุดยืนฟังว่าสองคนนี้จะพูดอะไรกันต่อ เลไม่ได้ชอบเสือกนะ เลแค่เป็นห่วง นะ เราพูดความจริงไว้ปลาย เมื่อไหร่ปลายจะยอมรับความจริงสักทีวะ แกไม่ได้ชอบแบบเรา เข้าใจไหมปลาย ไม่ พอเถอะ จบกันแค่นี้ เราไม่อยากเป็นเกราะกำบังให้ปลายอีกแล้ว สงสารเราเถอะนะปลาย มีนเราขอโทษ เสียงทุ้มของผู้ชายตัวโตพูดออกมาไม่ดังมากนัก แต่โชคยังดีที่ตรงนี้ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนจากดนตรีข้างในร้าน เลยทำให้ผมได้ยินชัดเจน บอกเลย เสียงแม่งก็โคตรจะคุ้น ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ต้องขอโทษแล้วนะปลาย แกต้องขอโทษตัวเองเว้ย ขอโทษที่แกไม่ยอมรับความจริงสักที ที่เป็นอยู่แบบนี้ แกไม่อึดอัดเหรอวะ เราถามจริงๆ คราวนี้ไม่มีเสียงตอบกลับของอีกคน ได้ยินแค่เสียงของผู้หญิงคนเดิมที่พูดขึ้น และเว้นช่วงไปสักพักหนึ่งก่อนจะเริ่มพูดต่อ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเขาสองคนทำท่ากันยังไง เพราะผมยืนหันหลังพิงกำแพง เหมือนไม่ได้สนใจอะไร โชคยังดีที่ตรงนั้นก็ยังมีคนอื่นอีกสองสามคนยืนสูบบุหรี่อยู่ แต่ไม่อยากจะบอกเลยว่าไอ้เลคนนี้กำลังแอบฟังเต็มที่เลย <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นเพื่อนกันเถอะวะ กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ตอนนี้ยังเป็นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเว้ย เป็นได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน เออ มาถึงตอนนี้ผมมั่นใจเลยว่า เรื่องที่พวกเขาสองคนคุยกันเป็นเรื่องอะไร น่าสงสารผู้ชายตัวโตคนนั้นจังครับ โดนบอกเลิกไม่พอ ขอกลับไปเป็นเพื่อนอีก มันใช่เหรอวะ เลิกแล้วจะมาเป็นเพื่อนกันเนี่ย เหลียวรับไม่ได้เว้ย ฟังแบบนี้แล้วหงุดหงิดแทน ขอโทษทีครับพอดีอินไปหน่อย ไม่เคยเจอกับตัวหรอกนะ อย่างผมเนี่ยบอกเลิกแล้วก็บอกเลิกเลย อย่าได้พบได้เจอกันอีก ไปตายซะ เออ ขอโทษอีกทีแอลกอฮอล์ในเลือดมันพาอารมณ์ขึ้นง่ายไปหน่อย เราไปนะ ขอให้แกโชคดี และยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นสักที จบคำพูดของผู้หญิงคนนั้น เธอก็เดินออกมาเลยไม่ได้รอฟังคำตอบของผู้ชายตัวโตนั้นว่าจะตอบอะไร ผมยืนมองตามแผ่นหลังของเธอจนลับสายตา แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าผู้ชายคนที่โดนแฟนบอกเลิกจะเดินออกมาเลย อุตส่าห์ยืนรออยากดูให้แน่ใจว่าใช่ปลายคนเดียวกับที่รู้จักหรือเปล่า ฮ่าสงสัยจะเสียใจมาก เออแล้วนี่กูมายืนทำห่าอะไรตรงนี้วะ ไปฉี่สิเว้ย คิดได้แบบนั้น ผมก็รีบเดินออกมาทันที โดยที่ไม่ลืมหันกลับมามองหน้าคนโดนทิ้ง แต่ก็ไม่เห็นหรอกครับ เห็นแบบแบบบอบแบบแบบแสงน้อยๆ พอให้รู้เขาโครงหน้า บอกเลยว่าเบ้าหน้าแม่งเหมือนกันมาก เห็นแล้วอยากจะเห็นหน้าชัดๆ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องไปปลดปล่อยซิก่อน โอ้ยสบายตัว ขณะที่ผมกำลังปลดปล่อยสายน้ำให้พวยพุ่งใส่โถฉี่ก็บ่นพึมพำอย่างสบายใจกับตัวเองไปด้วย ชอบเสือกเรื่องของคนอื่นเหรอ ผมหันไปมองซ้ายมองขวาดูว่าตรงนั้นมีใครนอกจากผมอยู่อีกไหม ก็เหมือนกับว่าจะไม่มีใครเลยสักคน นั่นก็แปลว่าผู้ชายตัวโตที่ยืนหันหลังอยู่ มันพูดกับผมเหรอวะ พี่พูดกับผมเหรอ ไม่ตอบเว้ย มันไม่ตอบไอ้สัสด่ากูหรือเปล่าบอกกูหน่อยกูอยากรู้ เงียบแต่ว่าไม่ใช่สบายใจไป นอกจากเสือกแล้วยังจะโง่อีกนะ ฮะ ว่าไงนะ คราวนี้ใช่แน่ๆ แม่งต้องว่ากูแน่ๆ พอมองแล้วมองอีก แม่งก็ไม่เห็นจะมีคนอื่นนอกจากผมกับมันเลย แต่แม่งด่ากูก็ไม่เสือกหันมามองหน้ากูแบบเนี้ย มึงไม่ให้เกียรติคนโดนด่าบ้างเลยนะมึง ไม่ได้เว้ย ถึงไอ้ทะเลคนนี้จะตัวเล็ก แต่บอกเลยถีบหน้าคนหงายมาแล้ว ดังนั้นผมจึงไม่รอช้า ไม่หันมาใช่ไหม กูเดินไปหามึงเองก็ได้ ไอ้เหี้ยพี่ปาย สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio